สวัสดีครับ ผมวิวัฒน์สุตานันท์ คลิปนี้จะขอนำเสนอ Product ในกลุ่มของ Quality Assurance นะครับ นั่นก็คือ STPad ตัว STPad เนี่ยเป็น Industrial Tablet นะครับ ที่มาพร้อมกับตัว Barcode Scanner แล้วก็กล้อง แล้วก็ยังมีพอร์ตเชื่อมต่อ อาร์ เอส สองสามสอง แล้วก็ Ethernet port ด้วยนะครับผม ตัว STPad เนี่ยจะทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า คิว เอ Inspector นะครับ ตัว คิว เอ Inspector เนี่ยเราสามารถจะทำได้ทั้งเช็ค torque ที่อยู่ในชิ้นงาน หรือว่าเช็คความแม่นยำของตัว tool ก็ได้นะครับผม ตัวคลิปแรกเนี่ยเราจะสาธิตการเช็ค torque ที่อยู่ในชิ้นงานนะครับ ซึ่งในลายการผลิตเนี่ยหลังจากที่เรามีการขันแน่นแล้วเนี่ยหากเราต้องการ confirm ค่า torque ที่อยู่ในชิ้นงานเนี่ยเราก็จะใช้ตัวซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า คิว เอ Inspector เนี่ยในฟังก์ชันของตัว Joint Check ครับผม เชื่อมต่อกับตัว ST Wrench ซึ่งเป็น Digital Transducer Wrench ที่มีความแม่นยำมากกว่าตัว tool ทั่วไปในการเช็คครับผม เรามาสาธิตกันเลยครับผม ก็คือหน้าจอ Home Menu ของตัวซอฟต์แวร์ คิว เอ Inspector นะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามาดูที่ Measuring Device ผมได้เชื่อมต่อตัว STPad เข้ากับตัว ST Wrench เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราจะก็จะไปต่อกันที่ตัวฟังก์ชัน Joint Check กันเลยนะครับผมสำหรับตัวฟังก์ชัน Joint Check เนี่ยผมได้เซตโปรแกรมต้องการเช็คค่า torque ยี่สิบ นิวตัน ซึ่งผมได้ขันที่ตัว Test Joint ไว้ที่ ยี่สิบ นิวตันแล้วนะครับ โดย tool ไฟฟ้า ซึ่งในตัวฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยเราสามารถเซตจำนวน sample ที่เราต้องการ test ทั้งหมดได้นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมเซตไว้ที่ หก ชิ้นงาน แล้วเซตค่า ซี พี ซี พี เค ไว้ที่ หนึ่งจุดสามสาม นะครับผม ซึ่งเราก็จะสามารถกดเริ่ม test ได้เลยนะครับผม จะเห็นว่าหน้าจอเนี่ยจะโชว์ค่า tolerance ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม ซึ่งตัวนี้เราก็เป็นคนเซตไว้เหมือนกัน เราต้องการเซตทั้งหมดที่ หก ค่านะครับผมจะเห็นว่า result ที่ได้มาเนี่ยจะโชว์ทั้งค่า torque ที่อยู่ในชิ้นงาน แล้วค่าองศาที่เราหมุนตัว ST Wrench แล้วก็ค่า Final Torque หรือว่า Peak Torque ด้วยนะครับผม เมื่อเราขันครบตามจำนวนแล้วนะครับ ซอฟต์แวร์ก็จะคำนวณผลสรุปมาให้เลย ซึ่งตัวเนี้ย result จะโชว์ว่าโอเค เพราะว่าค่า ซี พี แล้วก็ค่า ซี พี เค เนี่ยผ่านเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้ครับผม ซึ่ง Data ทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกเซฟลงไปในตัว STPad ตัวนี้ เราสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ โดยไปที่ Result จะโชว์ค่าทั้งหมดที่เราขันไว้ครับผม หก ค่า ที่จะเห็นว่าตัว torque ที่อยู่ในชิ้นงานเนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ นิวตันเมตร ซึ่งอยู่ในค่าที่เรากำหนดไว้ครับผม ขอบคุณครับ